สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่หาซื้อได้จากร้านเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกสำหรับคนที่ถ่ายยากท้องผูกธาตุหนักนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ไฟเบอร์ตัวดังนะคะ หาซื้อได้ในเซเว่นทุกสาขา ไฟเบอร์มะขามค่ะ มีใยอาหารสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมเลยนะคะ อย่าปล่อยให้ของเสียตกค้างในร่างกายนานนะคะ ไปที่เซเว่นใกล้บ้านเลยค่ะ หาไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ ไฟเบอร์มะขามนะคะ ราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ มีไฟเบอร์ประกอบด้วยอีกหลายชนิด และก็พระเอกเลยคือมะขามค่ะ เป็นสมุนไพรโบราณที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นเลยนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
สวัสดีค่ะ จะมารีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ฟอสไฟเบอร์จากกุหลาบค่ะ เป็นเครื่องดื่มไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องการขับถ่าย และการดูแลผิวพรรณนะคะ โดยมีส่วนผสมของไฟเบอร์ คอลลาเจน ไบโอติน วิตามิน เอ และวิตามิน ซี นะคะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายและการบำรุงผิวพรรณนะคะ และยังมีคาโมไมล์ช่วยเรื่องการผ่อนคลายด้วยนะคะ หาซื้อได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะคะ พอสไฟเบอร์มะนาวค่ะ มีใยอาหารสูงนะคะ เป็นไฟเบอร์ในตำนานนะคะ ใครท้องอืดท้องผูกอึดอัดพุงขี้ไม่ออกนะคะ แนะนำเป็นไฟเบอร์มะนาวตัวนี้นะคะ มีใยอาหารสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มก.นะคะ แคลเซียมต่ำมากๆค่ะ ช่วยย่อยอาหารเสริมสุขภาพลำไส้นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใครที่มองหาตัวช่วยเกี่ยวกับการขับถ่ายยากนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นพอสไฟเบอร์ส้มเขียวหวานนะคะ ที่มีส่วนผสมของผงเขียวหวานนะคะ และจะมีวิตามินซีค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ มาแนะนำนะครับ เป็นพอร์ตเมดิก้าคลอโรฟิลแอปเปิลนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบของคลอโรฟิล และใยอาหารสูงจากผักรวมถึง สิบ ชนิดนะครับ มีสรรพคุณช่วยล้างของเสีย ปรับสมดุล ระบบขับถ่าย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ สดใสขึ้น แนะนำให้ทานวันละหนึ่งซองนะครับ โดยละลายในน้ำเย็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรก่อนนอนหรือเมื่อเราต้องการนะครับ ส่วนประกอบหลักก็จะเป็นคลอโรฟิลมีใยอาหารสูงถึง สองร้อย มิลลิกรัมนะครับ และผักรวมถึง สิบ ชนิด ช่วยในการขับถ่ายล้างสารพิษในร่างกายนะครับ บำรุงผิวพรรณให้สดใส สามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ เพียงซองละ สามสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ใครอยากมีผิวพรรณดีแนะนำครับ ชงทานก่อนนอนนะครับ วันละหนึ่งซองครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำพอชมะขามคอมบูชาตัวนี้เลยครับ เป็นชาหมักสูตรพิเศษจากธรรมชาติ มีโปรไบโอติกมากกว่า สี่หมื่น ล้านตัวในซองเดียว ช่วยปรับสมดุลลำไส้ดีท็อกซ์และของเสียทำให้ขับถ่ายดีขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ มีส่วนผสมมะขามแท้ มีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม สดชื่นทุกซองเลยนะครับ ดื่มง่ายแค่ฉีกซองผสมน้ำเย็นก็พร้อมดื่มราคาเบาๆแค่ สามสิบเก้า บาท แต่สุขภาพดีเกินคุ้มต้องลองนะครับ ที่เซเว่นทุกสาขา
ไฟเบอร์ที่ตามหามาแล้วจ้า ไฟเบอร์พอร์ตเมดิก้าเสาวรส ไฟเบอร์ที่มีความหอมอร่อยของกลิ่นเสาวรส ดื่มง่ายรสชาติอร่อย ไฟเบอร์สูง มีวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนต่อต้านอนุมูลอิสระ หอมอร่อย หาซื้อง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น ราคาเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ไปตำกันนะคะ
แบบไม่ต้องรู้สึกผิด เคี้ยวเพลินเกินต้าน น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
จิวเวลรี่องุ่นขาว ผิวเด้ง ผิวใสด้วยคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม บวกวิตามินซีและกลูต้า หาซื้อง่ายๆที่เซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้มีโปรสแตมป์จัดหนัก สองชิ้น เจ็ดสิบแปด บาท ได้สแตมป์สิบแปด บาท หาซื้อกันนะคะ